พร้อมที่จะพบกับนักรบหรือยังพี่น้อง อ้าวพร้อมแล้วปรบมือต้อนรับดังๆต้อนรับพันเอกด็อกเตอร์อภิวันท์วิริยะชัยครับพี่น้องครับ
พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ ฟังเสียงแล้วชื่นใจฮะ วันนี้เนื่องจากมีผู้ปราศัยมากครับ ผมจะขอแนะนำท่านหนึ่งที่จะมาปราศัยต่อจากผม เป็นอดีตนายตำรวจตรงฉินน้ำดี เป็นที่รักของน้องๆนายตำรวจทุกคนโดยเฉพาะผมไม่ใช่ตำรวจแต่เป็นรุ่นน้องของท่านที่โรงเรียนเตรียมทหาร วันนี้ท่านจะมาพบกับพี่น้องเสื้อแดงเพื่อบอกความในใจของอดีตตำรวจทุกคนในประเทศไทย บอกความในใจของตำรวจปัจจุบันทุกคนในประเทศไทยว่ากูไม่เอากับไอ้เทพเทือก ท่านผู้นั้นคือ นายกสมาคมตำรวจพลตำรวจเอกสุวรรณ สุวรรณเวโชปรบมือให้กำลังใจท่านด้วยครับ ทีนี้จะพูดกับไอ้เทพ ไอ้เทพ มึงหยุดทำร้ายประเทศไทยเดี๋ยวนี้ คำสั่งจากกู พันเอกอภิวันท์วิริยะชัย และคนเสื้อแดงทั่วประเทศ ปีนี้ดวงขึ้นด้วย ปีที่แล้วดวงตกฮะ มีวันหนึ่งไปปราศัยปราบกบฏเสียอ้าย เห็นท่านประธานเราเขาหล่อใส่เสื้อกั๊ก ผมก็อยากหล่อบ้างใส่เสื้อกั๊กสีแดง เดินออกมาแค่ปากซอยเด็กๆมันนึกว่าเป็นหัวหน้าวินมอเตอร์ไซค์ ดวงตกฮะ ปีนี้ดวงขึ้นใส่เสื้อวันนี้ตัวหล่อเนี่ย ปรากฏเดินออกมาไอ้เด็กคนเดียวกันบอกอาใส่เสื้อตัวนี้หล่อเหมือนกรรมการฟุตบอลเลย ผมก็บอกว่าหนูอาจะเป็นกรรมการฟุตบอลคนเดียวในโลกที่ไม่ยอมใช้นกหวีด แต่เป็นกรรมการคนเดียวที่ไม่ยอมให้ใครมาเป่านกหวีด พี่น้องครับ ไอ้เทพมันตายแน่ ไปไม่รอดแล้วครับเพราะว่ารู้ ว่าทำยังไงไม่มีช่องทางทางกฎหมายที่จะเสนอนายกม.7 ได้ ตอนนี้ก็ท้อแท้ครับ เมื่อเช้าผมได้รับโทรศัพท์จากพันเอกพิเศษรุ่นน้องผมคนหนึ่ง ทำงานอยู่บกทบ.เขาก็โทรมาถามผมพี่ผมมาทำงานผมเจอเหตุบ้าๆฮะ ผมก็ถามว่าบ้าเรื่องอะไร บอกว่าไอ้เทพมันแอบเอาทรายมาวางกองไว้ที่ถนนราชดำเนินเป็นไปหมดไม่รู้ว่าบ้าหรือดีครับพี่น้อง ก็บอกกับผมพี่ผมว่าไอ้เทพนี่มันท่าจะบ้านะ สงสัยมันแกล้งบ้าหรือเปล่าผมบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่แกล้งบ้ามันบ้าจริงๆครับพี่น้อง แล้วมันบอกว่าอะไรครับรุ่นน้องผมบอกว่า ดูแล้วไอ้เทพมันตายแน่ครับ ไม่ตายยังไงล่ะ ก็มันเอาทรายมาถมเนี่ยมากองตั้งใจจะให้เป็นบังเกอร์ฮะ พี่ๆครับ บอกผมฮะพี่เปียครับพี่ดูก็รู้ไอ้เทพมันตายแน่เพราะมันทำบังเกอร์แต่ดันเสือกไปเหมือนฮวงซุยครับพี่น้อง เอาไว้ฝังไอ้เทพเทือกและสหายครับพี่น้อง แต่แท้ที่จริงมันมีจุดหมายฮะ จุดหมายจะอ้อน เพื่อแสดงให้ชาวโลกเห็นว่าเฮ้ยมันถูกรังแก ม็อบปัจจุบันนี่วางเก่งคืนหนึ่งก็ประมาณ10,000แต่ถ้าอ้อนพี่น้องประชาชนว่ามันถูกรังแกเผื่อม็อบจะเพิ่มขึ้นมาผมให้เป็น 12,000อ่ะ ถ้าเทียบของพวกเรานี่ 480,000 ปรบมือดังๆโห่ดังๆให้ได้ยินถึงราชดำเนิน วันนี้ท่านรองนายกนิวัฒน์ธำรง พร้อมทั้งท่านรัฐมนตรียุติธรรม ชัยเกษม ได้ไปพบ ตัวแทนของสุรชัยตามสัญญาสุภาพบุรุษแต่ปรากฏว่าสุรชัยไม่มาพบด้วยตนเองให้ตัวแทนมาใครไม่เป็นสุภาพบุรุษครับ เอาทนายศรีธนนชัยมาพบ2 คน ผมไม่ต้องบอกชื่อครับ หวังจะมาเกลี้ยกล่อมท่านรองนายก นิวัฒน์ธำรงให้ใจอ่อน ท่านเป็นสุภาพบุรุษท่านตอบด้วยความนุ่มนวลนะ ว่านายกรัฐมนตรีนิวัฒน์ธำรงและคณะพร้อมจะให้ความร่วมมือวุฒิสภาอย่างเต็มที่ครับพี่น้อง แต่ มีแต่ต้องเป็นไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญและหลักการของประชาธิปไตยโดยเคร่งครัดครับ ไอ้ทนายวันชัยจ่อยไปเลย เนี่ยตอนนี้แถลงไม่ออกไม่รู้ว่าจะแถลงอะไร แล้วนอกจากนั้นพี่น้องครับ ทฤษฎีสมคบคิดมันก็เห็นชัดเจน วันนี้พรรคประชาธิปัตย์โดยโฆษกพรรค ออกมาพูดครับ ขอให้รองนายกนิวัฒน์ธำรง กับครม.เสียสละเพื่อประเทศ6ข้อ ผมไม่พูดแล้วก็มีอะไรบ้างข้อแรกก็ขำตายโหงแล้ว ข้อแรกบอกว่าอะไร ขอให้รองนิวัฒน์ธำรงเสียสละลาออกจะได้มีการเลือกตั้งโดยเร็วโหดังๆหน่อยไอ้บ้า เพราะเท็จจริงแล้ว ท่านรองนิวัฒน์ธำรงไม่ต้องลาออก แต่สิ่งที่จะทำให้มีการเลือกตั้งได้เร็วๆคือออกพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งโดยเร็วครับพี่น้อง แล้วก็ฝากนายชวนนท์ ไปถึงกกต.คณะกรรมการกิจการเลือกตั้งด้วย ฝากพรรคประชาธิปัตย์ไปบอกคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าต้องการการเลือกตั้งโดยเร็วขอให้ความร่วมมือกับรองนายกนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล เรื่องที่สอง ฝากท่านรองนายก มาบอกกับพวกเราคนเสื้อแดงฮะ บอกว่าขอบอกให้มวลชนเนี่ยชุมนุมอย่างสันติ ป้องกันการปะทะกับมวลชนอีกฝ่ายหนึ่งผมบอกว่าไอ้ถุย ม็อบไหนครับที่เป็นอันธพาลกปปส.ใช่หรือเปล่าคปท.ใช่หรือเปล่า ใครจ้างมือปืนป๊อปคอร์น แล้วไปไล่ยิงคนดีๆ กระทืบแม้กระทั่งพันเอก บอกได้เลยครับ การชุมนุมของคนเสื้อแดงถ้าเราต้องการให้มีเรื่องกูไปชุมนุมที่ข้างๆราชดำเนินข้างๆของมึงแล้ว อีกข้อหนึ่ง มันมี6ข้อแต่ผมพูดแค่3ข้อ บอกว่า ขอฝากให้พรรคเพื่อไทย กระทำการใดก็ตาม ที่ไม่เป็นการระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทมึงไอ้พวกแอบอ้าง ถามพรรคประชาธิปัตย์ว่าการตะแบงกฎหมาย แอบอ้างเอานายกรัฐมนตรี มาตรา7โดยไม่มีการแก้ไขโดยอาศัยมาตรา7ซึ่งทำไม่ได้ ก็พยายามจะตะแบงกฎหมาย จะอนุโลมเปลี่ยนวุฒิสภาให้เป็นสภาผู้แทนราษฎรแล้วแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญทำไม่ได้อย่างเด็ดขาดขัดกฎหมายรัฐธรรมนูญ แต่ก็พยายามจะตะแบง เพื่ออะไร เพื่อช่วยนายสุเทพเทือกสุบรรณเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยคือสภาทาสของไอ้เทพเทือก บอกเลยครับ การเสนอนายกรัฐมนตรีที่ขัดรัฐธรรมนูญ แล้วก็ไม่ได้รับการยอมรับจากพี่น้องประชาชน เสียงข้างมาก เป็นการฝ่าฝืนพระราชฤทัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใช่หรือเปล่า พรรคประชาธิปัตย์อย่าให้เกิดการแบบนี้เป็นอันขาด เพราะนี่คือสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์บอกว่าอย่าทำระคายเคืองเบื้องพยุคลบาทใช่ไหม ฝากองค์กรเก็บขยะด้วย ฝากผู้นำเหล่าทัพด้วย เมื่อวานผมบอกพี่น้องครับไม่ต้องห่วง การเอาความทุกข์ของพี่น้องประชาชน มาเป็นข้อต่อรอง ทำไม่ได้หรอกครับ มันคิดว่าเป็นความรับผิดชอบโดยตรงของรัฐบาล ไปอ่านกฎหมายให้ดีๆมันเป็นความรับผิดชอบโดยตรงของกองทัพครับพี่น้อง ผมพูดไปเมื่อวานเมื่อเช้าวาสนานานุ่วม ออกมาให้สัมภาษณ์ออกมาให้ข่าว วาสนานานุ่วมคือร่างทรงของใครทราบไหมครับ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ออกมาบอกแล้วว่าขณะนี้เตรียมแผนแล้ว ดับไฟฟ้าบางกรวยกองพันทหารสื่อสารที่หนึ่งรักษาพระองค์ทำหน้าที่แทน ปิดน้ำประปากองพันทหารช่างที่หนึ่งรักษาพระองค์เข้าไปทำหน้าที่แทนอันนี้คือหน้าที่ปฏิบัติประจำของกองทัพครับพี่น้อง แต่สิ่งที่ต้องกังวลก็คือการสร้างสถานการณ์ ผมมีเวลาน้อย วันนี้ก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งครับ3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยังหนักหนาสาหัส ระวังอย่าให้เกิด3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ใน14 จังหวัดภาคเหนือและ17 จังหวัดภาคอีสานครับพี่น้อง ก็ฝาก บรรดาพี่น้องคนเสื้อแดงทุกท่าน ฝากกำนันผู้ใหญ่บ้าน ขอประกาศไปยัง ผู้มีส่วนรักษาความมั่นคงของชาติบ้านเมือง ประกาศไปยังไอ้เทพเทือกและบรรดากบฏทั้งหลาย ระวังมึงจะเจอกับการต่อสู้ของกำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศรวมถึงกำนันในภาคใต้ ถ้ายังทำการจาบจ้วงล่วงละเมิดอีก ทำการก่อตั้งนายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนายกเถื่อนมึงจะเจอจับกองทัพชาวนาทั่วประเทศครับ ขอขอบคุณพี่น้องเสื้อแดง ที่มาให้กำลังใจ เดี๋ยวพี่น้องฟังจากปากอดีตนายตำรวจในฐานะเป็นตัวแทนของตำรวจทั่วประเทศครับขอขอบพระคุณครับ